สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดหัวกรดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านมาสักการะบูชานะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวัดแห่งนี้ครับสำหรับวัดนี้ก็อยู่ที่ตำบล บางเดชะนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เดี๋ยวเราจะพาท่านมาสักการะบูชาไหว้พระและก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดหัวกรดนี้นะครับ ท่านก็จะสามารถมา บริเวณตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ดอกไม้สีแดงเพื่อเป็นการสักการะบูชา ถวายให้กับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มาที่ บริเวณลานบุญตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ถ้าท่านมีโอกาสเดินทางมาที่ วัดหัวกรดแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาทำบุญถวายสังฆทาน ที่อยู่บริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งมาสักการะบูชาขอพร ไอ้ไข่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ จากการที่เราได้คุยกับคุณลุงนะครับ ผู้ดูแลนะครับ ก็มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาไหว้มาสักการะบูชากันทุกวันเลยนะครับ สำหรับวัดหัวกรดนี้นะครับ ก็อยู่บริเวณกลางทุ่งนะครับ แต่สมัยก่อนก็เป็นทุ่งนานะครับ เป็นสถานที่ต่ำเวลาน้ำมาก็ท่วมนะครับ แล้วยุคหลังๆมา ทางพระเดชพระคุณพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดก็บูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆ ครับ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับเราก็จะเป็นการบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้าท่านมีความประสงค์ต้องการอยากจะสร้างศาลานะครับ ร่วมทำบุญกับทางวัดก็ขอเชิญเลยนะครับ ในขณะนี้ทางวัดกำลังมีการก่อสร้างศาลาหลังใหญ่อยู่แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังต้องใช้ปัจจัยอย่างมากมาย มิฉะนั้นสาธุชนและญาติธรรมนะครับที่ สนใจในการบุญนะครับที่ร่วม อยากจะร่วมสร้างศาลาการประเรียนก็ขอเชิญเลยนะครับ มาที่วัดหัวกรดนะครับ ตำบลบางเดชะนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ ชอบสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วัดหัวกรดแห่งนี้ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ งดงามมากเลยนะครับ เป็นในลักษณะที่แบบเก่าๆแบบโบราณจริง ๆ นะครับ ครับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านมาสักการะบูชาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอความสุขขอความสำเร็จขอด้านหน้าที่การงานการเงินนะครับ
ครับ
หรือจะ เดินทางมาบนบานศาลกล่าวตามคำล่ำลือนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับคุณลุงผู้ดูแลนะครับ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนี่เดิมทีมายังไงก่อนครับเนี่ย
มาอยู่ที่กรุงเทพครับที่โรงงานเขาหล่อ
อ๋อเดิมทีอยู่ที่กรุงเทพก่อนแล้วก็ไปทำพิธีอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่นี่
ครับ ที่เอามาที่ไอ้วัดสง่างามก่อนครับ
ที่วัดหัวกรดนี้ ครับก็
เอามาทำพิธีที่นู่นนะ
ไปเอามาจากกรุงเทพแล้วก็ไปเอาไปที่วัดสง่างามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีไปทำพิธีปลุกเสก
ครับ ครับมาทำพิธี ครับ
ครับแล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่วัดหัวกรดนี้
ครับ วัดหัวโกฏมันมีสององค์ครับ
อ๋อความเป็นมาเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อมีทั้งหมด2 องค์
มีองค์พี่องค์น้อง
ครับ
องค์พี่อยู่ที่วัดสง่างาม
แล้ว อ๋ออีกองค์อยู่วัดสง่างามนะครับ
องค์ ครับ
แล้วก็ส่วนองค์นี้ก็มาอยู่ที่วัดหัวกรด
ครับองค์นี้องค์น้องครับ
ครับอ๋อมีองค์พี่องค์น้องนะ
ครับ
ก็เป็นในลักษณะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีรูปร่างลักษณะ หาดูได้ยากนะครับสำหรับลักษณะแบบนี้นะครับ
เป็นเนื้อโลหะ
เป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นเนื้อนวโลหะงดงามมากเลยนะครับเป็นแบบลักษณะแบบโบราณเก่าๆนะครับแต่ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาส ก็เดินทางมาที่วัดหัวกรดนะครับ
ให้มา สักการะบูชาครับ
ครับผมตำบลบางเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี มาสักการะบูชาขอพรถวายดอกกุหลาบสีแดงถวายน้ำแดง
ครับ
แล้วก็มีผ้าสีแดง้นะครับถวายให้กับท่านเป็นพวงมาลัยสีแดงนะครับ
ผาสีแดง
หรือท่านต้องการบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่อง
ทำอะไรก็ได้
การค้าขายการขายที่ดินเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับอาชีพต่างๆก็ลงมาบนบานศาลกล่าวดูนะครับ
การค้าขาย ครับ ครับ ได้สมปรารถนาทุกอย่างครับ
ครับ จากที่เราได้ทราบประวัติความเป็นมานะครับก็มีพี่น้องสาธุชนนะครับ มาแก้บนกันแทบทุกวันเลยนะครับแล้วก็พร้อมทั้งมาบนบานศาลกล่าวกันเยอะเลยนะครับ
มาทุกวัน ครับ ท่านชอบประทัด
อ๋อท่านชอบประทัดเนาะชอบเสียงดังนะครับ
ครับ ชอบเสียงดัง
สำหรับท่านที่เดินทางมานะครับ ถ้าท่านไม่มีประทัดมาไม่มีอะไรมาก็มาที่วัดนี้ได้เลยนะครับก็มาเช่าบูชาที่วัดนี้
ที่นี่ที่วัดมีครับ มีทุกอย่างครบ
นะครับ หลังจาก ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีพี่น้องเดินทางมาแก้บนจุดประทัดกันสนั่นไสวเลยนะครับ
มาจากชลบุรี
จุดประทัดกันให้ สนั่นหวั่นไหวนะครับ สำหรับท่านที่มีความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญตามวัดนะครับ อันนี้ เราก็ขอชวนเชิญนะครับ เพราะว่า วัดหัวกรดนี้เท่าที่เราได้มองดูแล้วน่าอยู่มากเลยนะครับ เป็นลานบุญดีจริง ๆ เลยนะครับ ขอให้ท่านได้มาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งนะครับ
ราบรื่น สบายลมพัดเย็น
ครับ สถานที่ร่มรื่นมีต้นไม้นะครับ มีสิ่งต่างๆ ให้กับท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
แล้วก็มีฤาษีฤาษีด้วย
ครับก็สถานที่ตรงนี้นะครับ บริเวณด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็มีปู่พราหมณ์มีฤาษีนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆออกไปเดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมนะครับ มีเจ้าแม่ตะเคียนทองพันปีนะครับ
มา แล้วก็มี
ให้โชคให้ลาภมาอย่างมากมาย
ที่ บ่อผมบ่อปลาเลี้ยงปลาให้ดูสวยงาม
ครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตนะครับ ดวงตกชะตาไม่ดีแล้วก็ขอชวนเชิญนะครับ ท่านมาที่วัดนี้นะครับ มาทำบุญ เจดีย์ประจำปีเกิดของท่านมาเสริมดวงแก้ปีชงนะครับ มาได้เลยนะครับกับสถานที่ตรงนี้เป็นลานบุญจริง ๆนะครับ
มีไอ้ไข่ด้วย
ครับ ก็มีไอ้ไข่ให้โชค แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณที่จะให้ท่านเช่าบูชา เพื่อที่จะนำไปติดตัวแขวนคอนะครับ คุ้มครองปกปักรักษา จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจากนี้ไปก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณศาลาการประเรียนสร้างใหม่หลังใหญ่เลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจต้องการทำบุญก็ ติดตามกันมาเลยนะครับ กับที่วัดหัวกรดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับมาร่วมทำบุญการสร้างศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ
ครับ
เพื่อจะได้เป็นถาวรวัตถุสืบต่อไปนะครับ
ศาสนาต่อไป
ครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมตะเคียนทองพันปีกันนะครับ ที่ อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้มาเป็นเวลานานมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาท่านเข้าไป สักการะบูชา พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้กันนะครับ วันนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดหัวกรดนะครับ มาสร้างบุญรับกุศลกันนะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณศาลาหลังใหญ่ เป็นศาลาอเนกประสงค์ในอนาคตต่อไปนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็กำลังมีการก่อสร้างนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ จึงขอบอกบุญนะครับไปยังพี่น้องสาธุชนคนใจบุญท่านที่มีจิตศรัทธา ที่ต้องการร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลานะครับให้แล้วเสร็จในโอกาสต่อไปก็ขอเชิญนะครับ ก็เดินทางมาติดต่อที่วัดหัวกรดนะครับตำบลบางเดชะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือสภาพการของศาลานะครับหลังใหญ่มากเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ พระอุโบสถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถกันนะครับของวัดหัวกรดแห่งนี้ สำหรับพระอุโบสถนี้มีความงดงามมากเลยครับตามภาพที่เห็นนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่พระอุโบสถแล้วนะครับตอนนี้ก็มาไหว้พระเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่พระอุโบสถนะครับก็มี องค์พระประธานนะครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับงดงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับต้องการทำบุญกับทางวัด เราก็ขอแนะนำและขอชวนเชิญนะครับ หากมีโอกาสก็มาที่วัดหัวกรดเลยนะครับ
ไหว้ พระพรมน้ำมนต์น้ำมนต์กันไปนั่นน่ะ เขาเรียกว่าโบสถ์นี้มีคุณค่า
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะพาท่านผู้ชมไปอยู่ที่ บริเวณบ่อปลานะครับสำหรับท่านที่มาเยือนกับสถานที่ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะมาปล่อยปลากันได้เลยนะครับนี่คืออานิสงส์การปล่อยปลาและการให้อาหารปลานะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ บ่อปลาแล้วนะครับ ก็มีบัวอย่างมากมายให้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับท่านที่มาทำบุญกับทางวัดแล้วก็มาให้อาหารปลานะครับ จะได้บุญได้อานิสงส์อย่างมหาศาลเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณบ่อปลาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ ชอบเลี้ยงปลานะครับถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดหัวกรดแห่งนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็มาทำบุญกับทางวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาให้อาหารปลานะครับ นี่เขาอยู่ในน้ำลึกนะครับแต่ตัวใหญ่มากมองเห็นเหลืองๆเนี่ยที่เห็นนะครับ
เป็นปลาเผือก
นี่ปลาแรก
โอ้ยเห็นอยู่น่ะ
นี่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่จริงๆเลย
ปลาหมึกอีก4ตัวก็ 50 กว่าโล
ไอ้สี่
ปลาเผือก
ตัวล่างยังไม่โผล่
อ๋อก็มีปลาบึกด้วยนะครับมีปลาบึกด้วย
สี่ตัวล่างอ่ะ
เราเลี้ยง
สามคนหาม
เอาละครับเราก็พาท่านผู้ชมนะครับ และญาติธรรมที่ชอบสายบุญก็ถ้ามีโอกาสตามเรามาเลยนะครับเราก็เป็นสะพานบุญให้แล้วนะครับ หากท่านชอบทำบุญตามวัดก็มาที่ วัดหัวกรดแห่งนี้นะครับมีของแปลกๆให้ดูเยอะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปด้านอื่นต่อไปเลยดีกว่านะครับ
ไปค่ะ
ครับก็บริเวณศาลากลางน้ำตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ลอยกระทงด้วยนะครับ เป็นเทศกาลลอยกระทงทางวัดก็จะจัดทำลอยกระทงบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ตรงนี้ชอบจริงๆเลยนะครับ
ในองค์ผลปางพระภูมิทีไร
สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บนศาลาการเปลี่ยนแล้วนะครับ
มาต้อง
เดี๋ยวเราจะพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่แล้วก็พร้อมทั้งพาท่านมาสักการะบูชาขอพรกับ พระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราเชื่อเหลือเกินว่า ท่านชมกันเต็มอิ่มแน่นอนครับ ศาลาการประเรียนตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับรองรับ แรงศรัทธาของสาธุชนนะครับ เวลามีงานมีการก็จะขึ้นมาจัดงานกันบนศาลาการประเรียนหลังนี้นะครับ เป็นหลังเก่านะครับ
บริษัทก็มาจากอะไร
เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสายบุญนะครับ ได้ชมกันนะครับ
วัดปทุมตา
ตอนนี้เราก็พาท่านขึ้นมาอยู่ที่บนศาลาการประเรียนครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านชมภายในศาลาหลังนี้สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือบริเวณภายในศาลานะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดหัวกรดนะครับ ตำบลบางเดชะ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้
เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนยกปั้นมา ไปสร้างมาตั้งแต่เด็กต้นรุ่น ครับหน้า ดูท้าวเวสสุวรรณที่ยืนสององค์หน้า
สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ที่วัดหัวกรดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน สวัสดีครับ